สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรา วันนี้กลับมาพบกับ 100 Baby Challenge อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็น episode ที่ 3 แล้วนะคะ ตอนนี้คุณแม่ของเราก็มีลูกได้2คนแล้วนะคะ ซึ่งได้แก่ น้องอินดิโก้คนนี้ แล้วก็น้องโรสคนนี้นะ คุณแม่ของเราตอนนี้ก็ทำอาชีพนักเขียนอยู่เหมือนเดิม แล้วก็กำลังกินข้าว มันคงจะไม่อร่อยเนาะ ไม่เป็นไร เราไม่โทษเธอ มา วันนี้ตั้งใจจะทำลูกเพิ่มอีกแล้ว อีกสักคนหนึ่งนะ แต่ทีนี้เนี่ย เราจะใช้แฟนคนเดิมไม่ได้นะ เราจะต้องหาพ่อของเด็กคนใหม่ เพราะว่ามันเป็นกฎของเกมนะ เราจะไม่สามารถมีลูกซ้ำกับคนเดิมได้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ หาคุณพ่อคนใหม่ให้เด็กค่ะ จะมีไหม ใครสักคน ไม่มีเลย สักคน งั้นเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้าละกัน รอให้คุณแม่เราพักผ่อนก่อน ไป ตื่นได้แล้วจ้า เวลาดูแลลูกแล้วจ้า ลูกคุณเหม็นกันทุกคนทั่วหน้า ให้นมลูกด้วยนะ และนี่ก็คือ คุณแม่กับกิจวัตรประจำวันของเขา กับการให้นมลูก เร็วค่ะ เราไม่มีเวลาทั้งวัน ต้องทำไมอ่ะ หนูต้องการอะไรคะ เล่นกับลูกหน่อยเร็ว เดี๋ยวก่อนที่จะเล่นคอม คุณมาทำสวนก่อนได้ไหมคะ ขอเชิญคุณแม่มาทำสวนค่ะ ฉีดแมลงนะ แมลงกับพืชก็คือ เยอะกว่าตังในกระเป๋าคุณแม่ตอนนี้อีก พืชต้องการอะไรอีกไหม ขายเลยแล้วกัน ไปขายวิรวยอ่ะ เริ่มรวยแล้วอ่ะ รวยไหมอ่ะ คุณแม่ล้างจานเสร็จแล้ว คุณแม่รบกวนทำอาหารอะไรก็ได้ง่ายๆสักหนึ่งจานนะ ค่าไฟมาอีกแล้ว ตังก็ทำได้ไม่วันละเท่าไหร่นะ แต่ค่าไฟก็คือมาแล้ว ไปล้างจานค่ะ เสร็จแล้วคุณแม่ก็มา จ่ายบิลด้วยนะคะ แล้วก็ดูแล ลูกของแม่ต่อ โอ้ เลี้ยงลูกอย่างเดียวก็หมดเวลาแล้ว ดูดิ จะเที่ยงแล้ววันๆก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่าง ยกเว้นทำสวน เลี้ยงลูกเสร็จแล้วนะ ต่อไปเราต้องหาเหยื่อ นี่ ใครอะ โบรดี้ Hello Brody Hello Brody ทิ้งลูกเลยอะ แม่ก็คือทิ้งลูกเลย เพื่ออุดมการณ์อันแน่วแน่ของเรานะ สวัสดี อากาศดีนะ สบายดีไหม เสื้อเธอสวยจังเลย เราแบบว่าขอจีบเธอหน่อยได้ไหม อย่าเลยดีกว่า เธอดูน่ากลัว อ้าว วิ่งหนีจริงๆด้วย เดี๋ยวกลับมาก่อน จีบเลย จีบเลย
Zawada Habimi.
อุ๊ยเขาชอบเราด้วย ตายแล้ว เธอว่าเขาชอบเราใช่ไหมอ่ะ รีบๆจีบกันค่ะ ดอกไม้นี้ฉันให้คุณ นี่เขาให้ดอกไม้เรากลับด้วย น่ารักอ่ะ ขอบคุณนะ เสร็จแล้ว 1 2 3โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวเราค่อยเรียกเขามาใหม่นะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบวาร์ปกลับมาหาลูกก่อน <laughs> ลูกเราร้องไปค่ะ เลี้ยงลูก เปลี่ยนผ้าอ้อมคนนี้ต้องการอะไรอ่ะ ต้องการนมแน่ๆ มา แฮชแท็กนมแม่ดีที่สุด คุณแม่ต้องอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ จัดการตัวเองให้เรียบร้อย อย่าปล่อยให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เสร็จแล้วคุณแม่ช่วยมาเขียนหนังสือที่ทำค้างไว้ให้เสร็จหน่อยนะคะ เราจะได้ขยายบ้านกันเนาะ เพราะว่าอีกไม่นาน อินดิโก้เนี่ยก็จะถึงวันเกิดแล้ว น้องก็จะเป็น toddler พอเป็น toddler น้องก็ต้องใช้เตียงใช้เฟอร์นิเจอร์ อะไรแบบนี้ที่มันต่างออกไป ถ้าคุณแม่ไม่เร่งทำเงิน แม่ก็จะขัดสนแล้ว งานเนี้ย ก็จะไม่มีเงินทำห้องให้ลูกแล้ว ร้องอีกแล้วหนู หนูต้องการอะไรคะ เสร็จแล้ว เอ๊ะ เราชวนเขามาบ้านเราไม่ได้เหรอ หรือว่าเขาอยู่แถวนี้ เพื่อนๆว่าคุณโบรดี้เขาจะอยู่แถวๆนี้ไหมในเมื่อเราชวนเขามาไม่ได้ ฮัลโหล โบรดี้อยู่แถวนี้หรือเปล่า ฮัลโหล เอ้านี่ไงเขาอยู่นี่ ดีเลย เราต้องทำการ ปิดดีลให้เรียบร้อย ฉันมาแล้ว เธออยากจะวู้ฮู้กันหน่อยไหม เย้ ไปก่อนหน้าที่เราจะ ทำอะไรอะไร ต้องขออนุญาตดูแลลูกก่อนนะ มาจัดการให้เรียบร้อย ท่ามกลางเสียงลูกที่ร้องไห้อยู่นั้น เราก็ เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกด้วยค่ะ เดี๋ยว โบรดี้หล่อนจะมายุ่งอะไรกับลูกดิฉันนักหนา ออกไป เธอไม่เป็นที่ต้องการในบ้านหลังนี้แล้ว เธอออกไป ดูแลลูกเสร็จแล้วก็ มาเช็คกันหน่อยว่าเราท้องหรือยัง เย้ เรียบร้อย สวยงาม ลูกคนที่3มาแล้ว ส่วนการที่เราจะเลี้ยงลูก3คนพร้อมกันได้ไหมนั้น มันก็อีกเรื่องนะ สถานการณ์หิวของเรามันแย่มาก แล้วลูกเราก็ร้องอีกแล้ว เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกค่ะ ทั้ง2คนเลย ป้อนนมลูกได้นะคะ เธอหิวได้แต่ลูกเธอต้องห้ามหิว เอ้า หนูยังไม่หยุดร้องอีกเหรอคะเนี่ย ร้องอะไรกันคะ โอเค ปล่อยลูกเหม็นไปก่อนเราอาบน้ำ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ พออาบแค่นี้พอ ไปดูลูก เป็นอะไรจ๊ะ ให้นมลูก แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำของตนซะ หลังจากดูแลลูกรอบเช้าเสร็จ นี่มันเหมือนเป็นกิจวัตรมากเลยนะ ทุกคนสังเกตไหมว่า พอหลังจากเราตื่นนอนเราก็ต้องเคลียร์ลูกของเราให้เรียบร้อย เสร็จแล้วมันก็จะเที่ยงพอดี แล้วเราก็จะต้องมา ทำสวนอย่างที่เห็น ซีซั่นนี้ถึงวันที่10แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะปลูกต้นไม้ใหม่ เราก็ต้องทำเรือนกระจกให้ต้นไม้ของเรา เนี่ย ยังไม่ทันจะทำอะไร <laughs> ลูกก็ร้องอีกแล้ว หนูร้องบ่อยมากเลยอะรู้ตัวไหม นี่ เย้ วันนี้เป็นวันเกิดของอินดิโก้แล้วนะ Happy Birthday น้อง Happy Birthday to you เกมนี้เนี่ยเราจะต้อง randomize trait นะคะ ก็คือจะสุ่ม ลักษณะนิสัย ของลูก ขออนุญาตกด3ทีนะ 1 2 3ลูกคนนี้นิสัย alert นะคะ คือน้องเป็นเด็กมีพลังเยอะมากเลย ต่อไปเราก็จะสร้างห้องนอนให้ลูกเราจะให้ น้องนอนด้วยกันไปก่อนนะ จะยังไม่สร้างห้องใหม่ เพราะว่า ยังไม่อยากสร้างห้องใหม่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกเรารวมในท้องด้วยก็แค่3คนเอง ยังรู้สึกว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสร้างห้องใหม่แต่อย่างใด ถ้าเดี๋ยว น้องขยายจำนวนยังไงก็ค่อยว่ากันอีกที ขออนุญาตซื้อของเล่นเสริมพัฒนาการให้ลูกหน่อยนะ วางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เอาอันนี้ดีกว่า Bluffy ตัวต่อ อ้าว เปลี่ยนสีไม่ได้ ไม่เป็นไร แค่นี้ก่อนนะ อ่านหนังสือให้ลูกฟังค่ะ ลูกจะได้ level up ไวๆ ลูกเราต้องการอะไรไหมตอนนี้ ลูกเราต้องการข้าว ต้องการอาหาร เดี๋ยวเราจะทำอาหารให้ลูกกันนะ อ้าว หนูทำไร อ๋อ หนูหิวข้าว หนูมานี่ค่ะ เราต้องฝึกให้ลูกเดินบ่อยๆนะ ลูกจะได้ up skill เองได้ ระหว่างที่รอเนี่ย ไปเล่นตุ๊กตากันไป รู้แล้วว่าหิว เรียบร้อยแล้ว มาทานค่ะ ภาพหาชมได้ยาก คุณลูกกับคุณแม่ทานอาหารพร้อมกัน หรือเปล่า ไม่พร้อม เอ๊ะ จริงๆแล้ว The Sims 4 ที่เป็นตัวภาค City Living เนี่ย มันจะมีอพาร์ตเมนต์หนึ่งนะ ที่มี คุณสมบัติพิเศษคือจะทำให้เรา มีลูกแฝดได้ หรือว่าเราจะย้ายไปอยู่อันนั้น อันนี้ทานให้ลูกก่อนนอน เดี๋ยวจะอ่านหนังสือให้ฟังนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อ Daisy Flowers กำลังจะมีลูก100คน ไอ้เต้าเด็กนี่เป็นลูกคนแรก และเธอก็ไม่มีตังค์ เธอต้องทำงานหาตังค์อย่างหนักมาก จบแล้ว เนี่ยนิทานของเรา ไปค่ะ ลูกเราหลับแล้ว tuck in ให้ลูกหน่อยนะคะ ส่วนคนนี้ ดูแลลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำ aspiration ของเราให้เสร็จกันต่อนะคะ ด้วยการเขียนหนังสือ เล่มเดิมมาประมาณ3วันแล้วก็ยังไม่เสร็จสักที เย้ เขียนหนังสือเสร็จแล้ว เล่มแรกในรอบ3วันนะ เอาไปขาย เสร็จแล้วก็เขียนเล่มต่อไปต่อเลยนะ อย่ารีรอ คราวนี้เขียนเป็น screenplay แล้วกัน จริงๆการเขียนหนังสือนี่มันเป็นวิธีที่ยั่งยืนเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเขียนได้วันละเล่มถูกต้องไหม เราก็จะขายแล้วเงินมันก็จะได้ทุกวัน ถ้าเกิดว่าเรา publish หนังสือ เสร็จแล้วอีกเล่มหนึ่งรวดเร็วมาก เห็นไหมถ้าไม่มีอะไรมา ขัดจังหวะ <laughs> เราก็จะเขียนได้รวดเร็วมากเลยนะ แม่ดูลูกด้วยค่ะ เรียบร้อยคุณแม่ก็ไปนอนนะคะ คนนี้นอนหลับสบายดี เรียบร้อย น่ารัก ทุกคนยังอยู่ดี อ้าว ลูกคนนี้ตื่นแล้ว เดี๋ยว ลูกเล่นของเล่นรอแม่ไปก่อนนะ ตื่นมาดูแลลูกหน่อยค่ะ ลูกตื่นแล้วค่ะ 2คนเลยค่ะ ลูกเราหิวข้าวแล้วนะ ส่วนแม่เราก็หาข้าวกินเรียบร้อยแล้ว ไม่ดูลูกเลย <laughs> สุดยอด มา โตแล้วหาข้าวกินเองนะจ๊ะ คนนี้ก็ร้องอีกแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นเหมือนควันเขียวพุ่งๆออกจากตูด ลูก โอ๊ย โอ๊ย รู้แล้วลืมอะไร เดี๋ยวเราลืมซื้อพอตตี้ให้ลูกนะ ตรงนี้ เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวลูกคนนี้เราก็จะถึงวันเกิดแล้วใช่ไหม โอ๊ย ต้องขยายบ้านจริงๆเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ทีนี้บ้านเราก็จะ ไม่อยู่ในเกณฑ์ของ Tiny Home แล้วนะ ขยายห้องนอนให้ลูก นอนด้านนี้ได้ไหมคะ ได้แหละเนาะ เดี๋ยวเราเพิ่มโต๊ะกลางเข้าไปหน่อย แหนะ อย่างนี้ โห ลูกเราแย่มาก คนนึงโกรธ คนนึงเศร้า เอ้า แล้วหนูโกรธ หนูไปหยิบอาหารเหรอคะ ลูกต้องการอะไรจ๊ะ สุดยอดไปเลย คุณแม่ดูแลตัวเองหน่อยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้คุณแม่จะต้องเข้าห้องน้ำ อาบน้ำ แล้วก็เก็บกวาดจานบนพื้นต่างๆให้เรียบร้อย แล้วก็อาบน้ำให้ลูกด้วย Let's go ภาพที่น่า ประทับใจในวันนี้นะคะ น่ารักสุดจริง หนูสะอาดหรือยัง สะอาดแล้วพอแล้ว ต้องฝึก ให้ลูกเข้าห้องน้ำเองได้ด้วยนะ มา แล้วลูกคนนี้ต้องการอะไร ป้อนนมลูกหน่อยค่ะ เล่นตุ๊กตากับลูก น่ารักอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะสอนให้ลูกพูดนะ มา พูดสิ พูด พูดว่าแม่ โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ เยี่ยม เดี๋ยวเราทำให้ลูก skill up ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูแลตัวเองแล้ว
Shrubby Frog Fanage.
โบรดี้ อยากมาเที่ยวบ้านเหรอ ไม่สะดวก sorry โอเค คุณแม่ไปดูแลตัวเองหน่อยค่ะ ด้วยการเข้าห้องน้ำแล้วก็รับประทานอาหารให้เรียบร้อย ส่วนคุณลูกคนนี้ดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ ด้วยการ เล่นค่ะ เล่นของเล่นเสริมพัฒนาการนะ เพื่อที่จะได้ up skill ไวๆ คุณแม่เราก็ท้องตุยๆ <laughs> แล้วคุณแม่ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วช่วยมาดูแล ต้นไม้ด้วยนะคะ เป็นคนท้องที่น่าสงสารมากเลยอะ่ะ ก็คือบ่นว่านางน่าสงสารตั้งแต่ EP แรกยังไง EP นี้ก็ยังเหมือนเดิม แล้วด้วยความน่าจะเป็นแล้วเราก็น่าจะสงสารนางจนถึง EP สุดท้ายนะ ขายของเสร็จให้หมดเสร็จแล้วเราก็มาดูแลลูกต่อด้วยนะ การใช้เวลากับลูกนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะ เพราะจะทำให้ลูกเกิดความผูกพันกับเรา ลูกก็จะรักเรา แล้วเราก็อ่านหนังสือให้ลูกหลับไป เพราะว่าตอนนี้ลูกเราต้องการจะนอนแล้ว อะ เดี๋ยว อะไรเนี่ย ท่านี้มันแปลกๆไหม คุณผู้ชมว่าท่านี้มันแปลกๆไหม คือท่าอะไรอะ น่าสงสารมาก เดี๋ยว ไปอ่านหนังสือให้ลูกก่อน โอ้นอนซะนะลูกเอ๋ย <laughs> เหมือนทุกอย่างมันบั๊กไปหมดแล้ว ทำไมคุณแม่ทำมืออย่างนั้นคุณแม่ปวดหลังแน่ๆ ได้เวลานอนของคุณแม่วันนี้นะ สรุปไม่ได้เขียนหนังสือ เพราะว่ามัวแต่ทำนู่นนี่ อ้าว ลูกโตแล้ว สุ่มนิสัยนะคะ 1 2 3ลูกคนนี้ independent ก็คือลูกชอบเป็นอิสระ เอ้ย ก็ดีนะ ลูกเป็นอิสระหมายความว่าลูกไม่ต้องการเราสักเท่าไหร่ มา งั้นเอาคนนี้ไปนอนก่อน ไปค่ะ พอ แนะนำให้คุณแม่เข้าห้องน้ำก่อนเสร็จแล้วก็เสิร์ฟอาหารให้ลูก เราเริ่มมีตังค์แล้วนะ ก็ทำอะไรดีๆให้ลูกทานหน่อย อย่าให้ลูกต้องทาน การ์เด้นสลัดเหมือนคุณแม่ตอนท้องนะ <laughs> มันดูไม่ค่อยมีสารอาหาร ทุกคนว่านางมีความสุขไหม ดูจากหน้าตาดิ อ่ะเร็วๆค่ะก่อนลูกจะตื่น นั่นไงตื่นแล้ว อุ้ย2คนเลย มาคนนี้ มาหยิบอาหารไปทานค่ะ ลูกหนูเข้าห้องน้ำนานมากเลยอะรบกวนคุณแม่ ช่วยรีบๆไปดูแลต้นไม้นะคะ แล้วก็ขายของค่ะ เสร็จแล้วช่วยมาเช็ดห้องน้ำด้วย ทุกอย่างสกปรกไปหมดเลยตอนนี้ สวัสดี รู้จักซูเปอร์แมนไหมอ้าวแม่มาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แม่ไปเข้าห้องน้ำนะคะ ส่วนคนนี้ก็ใกล้จะคลอดอีกแล้ว กอดกันหน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้น้อง โอ้รักกัน ดีใจด้วยนะ เราดีใจที่เห็นพี่น้องรักกัน เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกหน่อยค่ะ เสร็จแล้ว ส่วนแม่ก็นั่งเขียนหนังสือ น่ารัก มาคุยกับบราฟี่ก็ได้มา คุณแม่จะเขียนหนังสือเสร็จเล่มนี้ทันไหมนะ ต้องทันนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องลุกๆนั่งๆบ่อยๆ คุณแม่เขียนหนังสือเสร็จพอดีเลยอะคุณแม่เข้าห้องน้ำได้ ถ้าเกิดว่าคุณแม่เขียนหนังสือไม่เสร็จเมื่อกี้นะ เราก็จะไม่ให้คุณแม่เข้าห้องน้ำเป็นวิธีการเร่งให้คุณแม่เข้าห้องน้ำได้ อีกวิธีหนึ่งนะ ไปค่ะหาอาหารกิน มีใครหิวอาหารบ้างไหมคะลูกเราแทบไม่มีใครอยากจะกินอะไรเลยนะ อุ้ยเดี๋ยว คนนั้นหล่อจัง เข้าไปทักทายหน่อยสิ สวัสดีคริสโตเฟอร์ แลกเบอร์กันหน่อยไหม หนูแล้วหนูมานั่งฟังอะไรอะคะ ลูกง่วงนอนเหรอ เดี๋ยวหนูทานอาหารก่อน ล้างจานเสร็จแล้วคุยกับผู้ต่อ หนูเข้าห้องน้ำนานมาก เอ้าทำไมเขาเกลียดกันน่ะ อ๋อ ไอ้คริสโตเฟอร์คนนี้มันนิสัยชั่วร้ายนะ เหมือนเราเลย เราก็นิสัยชั่วร้ายเหมือนกัน แม่หยุดจีบหนุ่มก่อนแล้วก็พาลูกไปอาบน้ำนะ แย่มาก เมื่อกี้ ค่าสถานะต่างๆของลูกเรายังดีอยู่เลย แต่ว่ามาตอนนี้ก็แย่ไปแล้ว ลูกเราจะเข้าห้องน้ำเสร็จไหมวันเนี้ย เอ้า ฮัลโหลทำอะไรกันเนี่ย เอ้า อะไรมาทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปทานอาหาร เราทำอย่างนี้ไม่ได้นะ อยู่ดีๆแม่ก็บั๊กไปเลยนะ นี่ไง อ้าว ดีจริงๆ เสร็จแล้วคุณก็อ่านหนังสือให้ลูกโรสด้วยนะคะ โถสงสารลูกน้อย <laughs> ต้องนอนบนพื้น เอ้ย เดี๋ยว จะคลอดอีกแล้วเหรอ อ่ะ เอาเลย ความวุ่นวายที่แท้จริงเลยนะ EP นี้ ได้ลูกผู้หญิงนะ ชื่อสวีทพีแล้วกัน ถั่วหวาน เรียบร้อย เย้ ลูกคนที่3คุณแม่ก็ ออกมาหลับด้านนอกอีกแล้ว EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ